ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ สาม ตุลานะครับ ก็เมื่อวานนี้เตือนไปแล้วนะ ว่าพุ่งออกไปแล้ว แต่ว่าต้องลงมา retest นะครับ ก็ลงมาเร็วๆนะครับ เออ ก็ยังไงวันนี้ก็เสียใจกับคนที่เสียชีวิตด้วยในวันนี้นะครับเอ๊ะเรามาถึงข่าวนะครับ วันนี้มีตัวเลขโจ้นะครับ ออกตอนสามทุ่ม พรุ่งนี้มี ไอ เอส เอ็ม นะครับ วันศุกร์มี Non-Farm กับ Unemployment นะครับ ก็ อาจจะต้อง ลุ้นกันดูว่าศุกร์นี้จะเป็นการกลับตัวขึ้นได้ไหมนะครับ แต่ผมยังเห็นว่าเขายังมาสกัดดาวรุ่งทุกๆหกวันอยู่เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็มานะครับ คนเห็นแค่เจอโรมพาวเวลมาแม่งก็เทขายกันหมดแล้วกูงงมากนะครับ ก็เท่ากับว่าเมื่อวานนี้ก็ลากลงไปที่สองเจ็ดห้าอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังดีที่ยังอยู่เหนือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพราะช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน นี่กว่าจะเบรกได้นานนาน คือถ้าเกิดว่าลงวิเดียวทะลุ สองหมื่นเจ็ดพัน นี่ก็คือแบบ แนวต้านมึงแบบ โอ้โห เสริมใยเหล็กนะครับ ส่วนลงมาทีไรมึงทิชชู่เปียกทุกทีนะครับ ไม่เข้าใจเลยนะครับ วันนี้ก็ แฟนผมอยู่ในเหตุการณ์ นะครับ ยิง กราดยิงสี่นัด แกบอกแกกำลังเดินเข้าประตูพารากอนพอดีนะครับหันหลังควับวิ่งออกเข้าสยามเซ็นเตอร์ไปเลย <laughs> นะครับ ก็ถือว่าโชคดีเอาตัวรอดไปได้นะครับอ่ะ ก็ จับได้เด็กสิบสี่นะครับ แต่หน้าตาเห็นแล้วชื่อน้องอินดี้นะครับ หน้าเหมือนจะป่วยเป็นจิตเวชอยู่นิดนึง แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมต้องแต่งตัวเลียนแบบฆาตกรของสหรัฐอเมริกา นะครับ เออ ทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้งกางเกงรองเท้าเหมือนเป๊ะ นะครับแล้วพอยิงหมดปุ๊บ เอาปืนทิ้งพื้น ยอมมอบตัวง่ายๆ แล้วก็บอกว่า โอ๊ย พี่เห็นมันไหมครับ แบบ ก็เลยรู้สึกว่า เหมือนมีการเตรียมตัวมาเพื่อที่แบบ จะฆ่าคนเล่น แล้วก็ จะให้คนจับ แล้วก็ฉันก็ป่วย ฉันก็หาย ฉันก็ออกมายิงคนใหม่ได้ อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง อาจจะเมายาหลอนยาอะไรด้วยหรือเปล่า เพราะไม่รู้นะ แล้วก็อายุนี่ก็อยู่แค่สิบสี่ คือเด็กม.ต้น เท่านั้นเองนะ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่า พ่อแม่นี่ วางแผนให้ลูกหรือเปล่านะครับเพราะพ่อนี่ได้ยินว่าเป็นรองผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ เด็กน่าจะมีความเอ็กซ์เพิร์ตหรือไม่ก็ โอเวอร์ไปนิดนึงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้อง เสียใจด้วยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือผู้ที่บาดเจ็บหรือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ คือเท่าที่รู้ก็คือเป็นคนจีนคนหนึ่งกับพม่าที่เป็นแม่บ้านนะครับ น่าสงสารมากนะครับ ก็ เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับ ห้างนะครับที่ไม่มีความระมัดระวังในเรื่องของการตรวจจับอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรวันไหนขึ้นมานะครับอ่ะ Ethereum Future อี ที เอฟ นะครับเขาบอกว่า volume การเทรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ มันไปเปิดอยู่ในอะไรอะ VanEck อะ เออ คือมันก็ เหมือนกับยังไม่ใช่เป็นเจ้าใหญ่อะที่เขาจะเข้ามาเทรดนะเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไปเปิดอยู่ใน BlackRock อย่างเงี้ย เออ มันอาจจะพุ่งปี๊ดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ ต้องค่อยๆเปิดไป เพราะว่าอ่ะราคามันวิ่งขึ้นมาแล้วแหละ จริงๆ ตั้งแต่โซนเท่าไหร่ พัน หกกว่าๆใช่ไหมวิ่งมาจนถึงพันเจ็ดกว่าๆเนี่ย นะครับ แล้วก็วันนี้โดนทุบกลับลงมาที่พันหกร้อยหกสิบเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าจริงๆมันถือว่ามันเปิดตัวไปแล้ว แล้วมันก็ขึ้นไปแล้ว มันก็ลงมาแล้วด้วย <laughs> รวดเร็วเหลือเกินนะครับ อ่ะ Bitcoin may plunge to หนึ่งหมื่นนะครับ อันนี้ก็ อีกเจ้าหนึ่งนะเขาก็เคลมมาอีกแล้วนะครับ ก็ น่าจะทรงๆเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปีของเรานะครับ ก็เอาอีกแล้วนะครับ มองลงคือถามว่า มีโอกาสลงไปถึงหมื่นไหม ถ้าเกิดว่าเรามองว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็น B แล้วลง C ต่อ มันต้องดูก่อนว่ามันหลุดแนวรับ low เดิมไหมอ่ะ ถ้ามันหลุดยี่สิบห้าลงไปอ่ะ เดี๋ยวมาตี Fibo Extend Base ลงไปดูว่ามันจะลงไปได้ขนาดไหนนะครับ แต่ ถามว่าจะลงกลับไปทะลุยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงอ่ะ เออ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ คือถ้าทุกอย่างแม่งเกิดเหตุการณ์ที่แบบโอ้ทุกคนเทขายหมด ก็จบกันนะครับ เออ Ripple นะครับ บอกว่า หนึ่งพัน billion token เนี่ย จะถูกปล่อยออกมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเอาออกมา แปดร้อย ล้านเหรียญ นะครับ เออ ก็แค่ แปดร้อย ล้าน มันก็ต้อง Impact เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดังนั้นก็ วันนี้นะครับ ก็ลงไปเกือบๆจะกลับลงไป ศูนย์จุดห้า อยู่แล้วนะครับ ก็ คิดว่าถ้าปล่อยออกมาหมดก็คงลงไปแหละ ไม่ต้องเดานะครับ เตือนแล้วนะครับ ว่าเมื่อวานที่ขึ้นมาเนี่ยให้ แบ่งขายไปด้วยนะครับ แล้วรอลุ้น retest เนาะ เออ Maker นะครับ Network Activity Reclaim สองพันยี่สิบเอ็ด Bull Market นะครับ ก็ สัญญาณของ Maker เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทุบหลุดแนวรับหรือยังนะครับ ใครที่รอ short อยู่อาจจะได้โอกาสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตลาดคริปโตเอาคอยที่น่าสนใจนะครับ มี เอ อาร์ บี นะครับ เพิ่ง breakout ออกมาตรงนี้นะครับกำลังลุ้น retest Solana นะครับ เพิ่ง breakout ออกมานะครับกำลัง bull อยู่นะครับ อาร์ เอ็น อาร์ ดี เอ็น ที Radiant นะครับ อ่า อันนี้เทรนขาลงนะครับ กำลังลุ้นเบรกออกจากแนวต้านเช่น เอ็ม เอ เท่าไหร่เนี่ย สีฟ้าเนี่ย เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ถ้าเบรกสองร้อยได้ก็อาจจะมีลุ้นกลับตัวขึ้นเนาะ เออ แล้วก็ในส่วนของ Maker นะครับ ตอนนี้ราคาก็คือวิ่ง bull ขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะลงมา retest ก่อนแล้วค่อยไปไหม หรือว่าจะไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะตัด Golden Cross ด้วยนะครับ เออ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูแล้วกัน อ่ะ ต่อมานะครับ วันนี้มีข่าวว่าซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ มีการทวิตออกมาออกมานะครับ แต่ก็มีหลายคนบอกว่า อ่า มันมีคนไปเคลมนะครับ ตัว Account ของซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ เออ ดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้ ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะถ้าตัวจริงโผล่มาไหนล่ะหลักฐานว่ามึงถืออยู่ เอาออกมาโชว์ซิ เออ นะครับ Solana นะครับ outperform two top altcoin สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขึ้นนิดเดียวแหละ แต่ว่า โอ้โห ปั้นข่าวจัง อารมณ์เหมือนแบบเอดาขึ้นมาร้อยหนึ่งแล้วแบบ โอ้โห พุ่งร้อยเมตรอย่างนั้นนะ นะ แบบเดียวกันนะครับ Solana ก็คล้ายๆกันนะ ยังวิ่งอยู่ไม่เกินกรอบ ยี่สิบห้า สามสิบ ก็อย่าเพิ่งคาดหวังนะครับ ว่าจะกลับไปถึง สองร้อย สามร้อย ตรงนั้นได้นะครับ เออ ต่อมานะครับ ฝั่งของ Crypto Analyze นะครับ predict ว่า เอ็กซ์ อาร์ พี hit ศูนย์จุดหกหก this week นะครับ คือตอนนี้มันเพิ่งเบรกขึ้นมา ผมมองว่าอาจจะ fake เอาแล้วลากกลับลงมาก็ได้นะ เออ ไม่มีใครรู้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดให้มองเนี่ย อ่ะ โอเค เขาพยายามยืนอยู่บนโซน อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ ก่อนนะครับ ไม่รู้จะพุ่งขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเทขายไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าปล่อยออกมาแล้วมันกำลังจะเป็นขาขึ้นเนี่ย ถ้าปล่อยออกมาหมดแล้วทุกคนพร้อมใจกันเทขายก็คือยับนะครับ ดังนั้นก็ เก็บไว้ดูก่อน อ่ะ วันนี้มีเลนะครับ สวนขึ้นมานะครับ ลิงก์อาจจะดูเหมือนยังไม่ตายนะครับ แต่วันนี้ก็มีการย่อลงมาเล็กน้อยจาก เจ็ดจุดแปดหก ลงมาที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ พยายามค่อยๆ rebound กลับขึ้นมานะครับ มาดู ดี เอ็กซ์ วาย ก่อนนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เปิดสัญญาณ สี่ ชั่วโมงเป็นแท่งกลับหัว สี่ แท่ง เอ้ย เป็นแท่งกลับหัวลงมานะครับ แต่ว่า low เดิมเนี่ยยังไม่หลุดนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ลุ้นให้เจ้า ดี เอ็กซ์ วาย มันตายก่อนนะครับ มันควรจะไม่ยืนเหนือ high เดิมก็คือโซน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง ขึ้นไปนะครับ ส่วนแนวรับตอนนี้ก็ลุ้นให้มันทำ lower low ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกจุดแปด ลงไปนะครับ เพื่อให้มันลง ถ้าเราดูจาก channel ขาขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะครับ ดังนั้นตอนนี้มันยังไม่ทำ lower low นะครับ ตราบใดที่มันเริ่มทำ lower low เมื่อไหร่มันถึงจะเข้าสู่สัญญาณขาลง แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมีสัญญาณ hidden bear เกิดขึ้นใน สี่ ชั่วโมงบริเวณนี้แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลงไหมนะครับ ในรอบนี้หรือมันจะเด้งกลับขึ้นมาได้อีกก็นี้ก็คาดเดายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าข่าวไม่ดีออกมา ดี เอ็กซ์ วาย บอกเออฉันลงเว็บเดียวแล้วฉันสวนขึ้นเลยแบบเฮ้ยมันใช่เหรอวะเออตลาดมันเอาอย่างนี้ก็ได้เนาะปั๊มเงินขึ้นมาแต่ ดี เอ็กซ์ วาย ก็เด้งขึ้นตามด้วยแบบฮะตกลงการที่ government ไม่ shutdown แต่มึงพิมพ์แบงก์กงเต็กออกมาเพิ่มนี่ทำให้เศรษฐกิจมันมันดีขึ้นใช่ไหมเออมันก็น่าคิดเนาะอ่ะก็เอาเป็นว่าเก็บไว้ให้คิดก่อนนะครับ ว่าวันหนึ่งมันจะมีการ โดนแก้แค้นหรือแก้เผ็ดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูว่าทางฝั่งของจีนนะครับ หรือทางฝั่งบริกเนี่ยนะครับ จะมีการแก้เกมยังไงนะครับ อ่ะมาที่ทองนะครับ ผมมีบอกเอาไว้แล้วนะว่า ยังไงก็น่าจะลงต่อนะครับอ่ะพอเปิดตลาดมาก็ไหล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 ลงมานะครับ จนตอนนี้มองว่าเปิดแท่งกลับตัวมาหนึ่งแท่งละ นะครับ ดูซิว่าแท่งกลับตัวนี้ จะใช่แท่งกลับตัวจริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราดูจากสัญญาณกลับตัวใน สี่ ชั่วโมงยังไม่ค่อยชัดนะครับ ใน Time Frame Day เนี่ย มาดูสิ แดงเต็มแท่งเลย นะครับ ตรงนี้แดงเต็มแท่ง อันนี้เปิดท่าไม้ตายนะครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ เปิดเขียวขึ้นมานะครับ ก็ต้องดูว่าจะหนีออกจากกรอบแนวต้านได้ไหมนะ ตอนนี้เราเห็นแนวต้านอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งแปดสามสองสามสามเนาะ เออ ก็ถ้าหนีออกจากกรอบนี้ไปได้เนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงกดลงมาเจอชนแนวต้านแล้วนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ เกิดสัญญาณ bullish divergence ขึ้นนะครับ ดังนั้นคิดว่าน่าจะมีการเบรกออกมาได้แล้วนะ จุดนี้น่าจะ เป็นราคาที่โอเคแล้ว เกือบจะลงถึง pivot เส้นแดงด้านล่างนะ ไม่แน่ใจว่าจะเบรกได้ไหม ถ้าเบรก ไม่ได้ก็อาจจะลงมา test อีกครั้งหนึ่งหรือลงมาแตะที่ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งสอง แล้วก็กลับตัวไป แต่ถ้าเกิดเบรกออกไปได้เลยก็ อาจจะมีโอกาส rebound ขึ้นมานะครับที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ ดูทรงแล้ว ดี เอ็กซ์ วาย เมื่อกี้เหมือนมันอยากจะลงแล้ว ดังนั้นทองอาจจะสวนกลับขึ้นมาก็ได้ เนาะอ่ะมาที่ในฝั่ง เอส แอนด์ พี บ้างนะครับ ตรงนี้ก็มีสัญญาณกลับตัวนะครับ พยายามหนีขึ้นไปแต่โดนกดกลับลงมาอยู่ข้างใต้แนวรับใหม่นะครับ เส้นตรงนี้คือเส้นแนวรับ ก็ ถ้า retest กลับขึ้นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นสัญญาณที่อาจจะย่อกลับลงมา อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มาในส่วนของ สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพยายามเปิดแท่งกลับตัวแต่ไม่ผ่านโดนลากกลับลงมาด้านล่างนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สี่สองแปดศูนย์ นะครับ ส่วน NASDAQ ก็เหมือนกันพยายามที่จะขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าเส้นกดเนี่ยเบรกออกมาแล้วนะครับ เบรกออกมาได้ แล้วก็พยายามที่จะตั้งฐานนะครับ แต่ว่า ทรงก็เหมือนจะอยู่ในกรอบ สามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเบรกขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะโดนกดกลับลงมาข้างล่างใหม่อีกรอบเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ total market cap นะครับ จาก หนึ่งจุดหนึ่ง วิ่งกลับมา ที่แนวรับเดิม หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ตรงนี้ก็คือกลับลงมาที่โลเดิม ตรงนี้ที่เราปั๊มขึ้นไป กลับมา retest นะครับ ดังนั้นตอนนี้คาดหวังว่าจะไม่หลุดต่ำกว่า low เดิมก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้า บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดไป เราได้ลงกันยาวๆนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนแนวรับนะ ตรงนี้เห็นไหมพาดมาตรงนี้ลงมาแตะตรงนี้พอดีนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้า ก็คือถ้าใช้เวออกไป แล้วยืนไหวก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้คือในมุมมองผมนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้แนวรับ นะครับ พยายามจะ test แล้วก็เด้งกลับขึ้นใหม่ๆ อ่ะ ทีนี้มาที่ ยู เอส ดี ที กันบ้างนะครับ ยู เอส ดี ที เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณกลับตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่ามีการ break out ติดแนวต้าน อันนี้พยายามจะขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปดห้า ที่เคยให้ไว้นะครับ ถ้าขึ้นไปทดสอบตรงนี้แล้วไม่ผ่าน มีโอกาสลงต่อนะครับ มาที่ BTC Dominance บ้างนะครับ สัญญาณวันนี้ก็คือ BTC มีการ drop ลงมานะครับ จาก ห้าสิบจุดหก นะครับ ลงมาที่ประมาณ ห้าสิบจุดสอง แล้วเด้งกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้อาจจะมีการทำ flag หรือว่าเป็น pennant นะครับ เพื่อลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับ แต่แท่งสี่ชั่วโมงยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะย่อลงได้นะครับ มาที่ Bitcoin วันนี้นะครับ จาก Channel เมื่อวานที่ผมทำให้ดู จะสังเกตได้ว่าวิ่งกลับลงมา retest โซนสีฟ้านะครับ retest โซนสีฟ้า บวกกับตรงนี้คือ อ่ะถ้าเราดูนะ มันยังลงมาไม่ถึงแนวรับของมันนะครับ อ่ะยังลงไม่ถึงแนวรับ แปลว่า ตรงกลางตรงนี้รับเอาไว้ให้อยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ย มีโอกาสลงมาเล่นกันที่ สองเจ็ดสองร้อย นะครับ ก็ อ่า มี อ่า เอฟ ซี นะครับ ท่านหนึ่งบอกเอ้ย ประมาณ สองเจ็ดหนึ่งแปด ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันสวยไหม ผมว่ามันก็สวยอยู่นะ โซนตรงเนี้ยเก็บได้นะ แถวๆเนี้ย สองเจ็ดหนึ่ง กว่าๆจนถึง สองเจ็ดสอง เนี่ยนะครับ ดูเป็น potential ในจุดที่เป็นแนวรับ ที่อาจจะมีโอกาสลงมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดูใน ช่องทางไหนนะครับ ถ้าดูใน Bitstamp นะครับ อาจจะราคาหนึ่งดูใน Binance อาจจะอีกราคาหนึ่ง โอ เค อีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้ แต่ผมมองไว้ว่า สองเจ็ดสองร้อย ดูเป็น ตัวเลขที่น่าจะมีลุ้นลงมา test นะครับ แต่ตรงนี้เราเห็นนะ เนื้อเทียนมันอยู่ประมาณ สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ หรือไม่ก็ สองเจ็ดหนึ่งเก้าแปด อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าทะลุลงไปเนี่ย เราจะได้ลงมาเจอกันแถวๆ สองหกเจ็ด สองหกแปด นะครับ โซนนี้เลย ซึ่ง มันอาจจะกระตุกไส้กลับขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะลงมาแบบ เฮ้ย แกตั้งอยู่เท่านี้ฉัน บวกหนึ่งแล้วกัน แกอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ฉัน สองหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งเหรียญ อย่างเงี้ย ไม่ให้เข้านะครับ เออ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ วานจะพอใจที่ราคาเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าอ่ะ สองเจ็ดสอง ห้าศูนย์ นะครับ ถึง สองเจ็ดสองร้อย น่าจะเป็นกรอบที่น่าจะได้ของ แต่ถ้ามันทะลุลงไปก็ตั้ง stop loss เผื่อไว้ด้วยแล้วกัน แถวๆสักประมาณ สองหมื่น เท่าไหร่ดีอะเอา สองหมื่นเจ็ดพัน ไหม ไม่ดิ สองหมื่นเจ็ดพัน ยังไม่แตกหรอกนะครับ ก็ประมาณเอาเป็นว่าต่ำกว่าเส้นเหลืองนี้แล้วกันนะ สองหกห้า ลงไปแล้วกันนะครับ ถ้าหลุด สองหกห้า ลงไปเนี่ยเรามั่นใจว่าเปิด short แทนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งลงมาหาตรงนี้แทน นะครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะ ตอนนี้แท่งสี่ชั่วโมงยังกระตุกไม่จบนะครับ ยังพยายามที่จะลงอยู่ สี่ชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงยังดูไม่ค่อยสวยนะครับ ลงมาตรงนี้พยายามขึ้นแล้วลงต่อนะครับ เราจะเห็นนะว่าตรงนี้มีลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะครับ มีการ break down ลงมานะครับ พยายามกลับขึ้นมาแต่กลับขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวคงมาทดสอบลุ้นทดสอบ low เดิมก่อนนะครับ ถ้าหลุด low เดิมไปก็คือจะลงมาด้านล่างเช่นนี้แหละนะครับ เออ ก็ได้เลย สองเจ็ดสองห้า สองเจ็ด เอ้ย สองหกแปดร้อย อะไรแถวๆนี้เป็น potential target ในการที่มันจะกลับลงมา retest นะครับ ส่วนตอนนี้อ่ะลองมาตี Fibo ดูคร่าวๆเนาะ จากจุดกลับตัวนะครับ ที่ลงมาขึ้นไปถึงด้านบนนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณกี่วัน ยี่สิบห้า กันยานะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ลงมาถึงเป้า target ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วนะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คือกระตุกปุ๊บเด้งกลับขึ้นมาเลย ไม่รู้ผมตีชัดหรือเปล่า เออ ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ดูจาก low ที่ปั๊มขึ้นไปแล้วตรงนี้แล้วกันนะ จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยก็ ศูนย์จุดห้า ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด อาจจะเป็น potential target นะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสี่ นะครับ หรือ สองเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เห็นไหมตามเป้าเลย เออ ก็ประมาณเส้นนี้แถวๆนี้นะครับ ก็มีโอกาสลงมาได้ ก็มาลุ้นเก็บของกันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum เนี่ยทะลุใช่แนว Channel ที่ผมให้ไว้เนาะ พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็กลับลงมาข้างใต้ทะลุแนวรับด้วยนะครับ ตอนแรกบอกให้รับแต่แถวนี้เดี๋ยวทะลุว่ะ ลงมาถึงเส้น pivot นะครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้นะ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ โดยประมาณ หรือเส้นสีฟ้าเนี่ย เส้นประตรงกลาง หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะครับ ก็คือใน parallel channel เนี่ยมันจะมีเส้นกลางที่มักจะเป็นแนวรับเสมอนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ารับเอาไว้อยู่ แล้วก็ rebound ไปแล้วก็กลับลงมาใหม่นะครับ แบบนี้ถามว่าจะลงมาต่อไหม เออ เราก็ดูแนวรับก่อน ไอ้จุดที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันลากมา support ไว้อยู่ตรงไหน มันลากมา support อยู่ที่โซนสีฟ้าตรงนี้ก็คือ หนึ่งหกหนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้ามันจะลงมา retest ถึงขนาดนี้ก็อย่าขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอก การที่มันเด้งขึ้นมาแบบนี้มันแปลว่าตลาดมันยังไม่ได้อยากจะให้ไปไหน <laughs> เออเฟดบอกกูยังไม่ให้ไปสกัดดาวรุ่งอ่ะเนี่ยกลัวเงินเฟ้อมานะครับ เออ กลัวคนรวยไม่ได้ เดี๋ยว เออเงินเฟ้ออีกนะครับ ทีนี้ในฝั่งของ บี เอ็น บี นะครับ จากที่เราเห็น Channel มีการหลุดลงไปแล้วนะครับ ดังนั้น บี เอ็น บี เนี่ย จบยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เออสถานการณ์ตอนนี้เหมือนอยากจะพุ่งลงมากกว่าที่จะเป็นการ retest แต่ว่าเราจะเห็นว่า บี เอ็น บี มีเส้นแนวรับถึงสามเส้นใกล้ๆกันในโซนบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นอย่าให้หลุดใต้ สองหนึ่งสามจุดหนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดไปแล้ว มีโอกาสไหลลงมาตามเส้นนี้เลยนะครับ เราพยายามจะหาจุดที่แบบ ตรงนี้เนาะ support zone มาตรงนี้แตะนี่เด้งนี่ขึ้นมาลง test low เดิม ตรงนี้ก็พยายามจะ test low เดิมอยู่นะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ประมาณ สองหนึ่งสอง เนี่ย น่าจะเป็นแล้วแนวรับสุดท้าย เพราะว่าถ้าหลุดแค่นี้ไปก็คือกลับลงมา สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์หก ด้านล่างนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่ามันกำลังที่ยังมีแนวรับขาขึ้นอยู่ ก็คือแนวรับสุดท้ายจะอยู่บริเวณ สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด บริเวณนี้ นะครับ อ่ะ เอด้าบ้างนะครับ ตอนนี้สู้ตายนะครับ ไม่ยอมลงนะครับ ยังติดลมบนอยู่ เออ จะเห็นได้ว่า แนวรับขาขึ้นของ เอด้าไม่แหกนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบปีที่ไม่แหกนะครับ ปกติมันควรจะแหกวิ่งฟิวลงมาข้างล่างไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ รับได้นะครับ ไม่อยากจะเชื่อ แนวต้านนะครับ อยู่ตามเส้น pivot เลยนะครับ อยู่ที่ สองหกสี่หก นะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นว่าอย่าให้หลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อย ลงไปแล้วกันนะครับ เบรกได้ลุ้นไปต่อ แต่ถ้าเบรกไม่ได้หลุด สองพันหกร้อย คิดว่าน่าจะลงมา สองห้าห้าศูนย์ บริเวณนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะจากกันด้วยดีนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ วันนี้เรามาดูใครบ้าง เรามาดู Maker กันนะครับ อ่ะ Maker ที่ผมเคยบอกเนาะ ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดแต่ลักษณะเหมือนจะหลุดแล้ว เพราะอะไร ตรงนี้คือ หนึ่ง top สอง top เห็นไหม เกิดสัญญาณ two top เรียบร้อยแล้วนะครับ หลุดกลับลงไปกลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็คิดว่ากำลังจะลงต่อนะครับ ในกรณีแบบนี้ อาจจะไม่รอดหรือเปล่า เนี่ย หนึ่ง สอง นะครับ ลักษณะ ดูคล้ายๆกับ เอ่อ กับการทำ two top จะได้มุมนี้ก็ได้มุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตีมุมนี้มุมหนึ่งก่อน เนี่ย ก็คือมุมนี้ เนี่ย หนึ่ง สอง แล้วก็ทุบลงไปนะครับ ตรงนี้คือการ retest เนาะ retest นะครับ ถ้ากลับขึ้นมายืนตรงนี้ไม่ได้ คิดว่าจะค่อยๆลงต่อตามเส้นนี้เลยนะครับ ก็อาจจะวิ่งลง channel ลงมาเรื่อยๆ มากสุดอาจจะไปได้ถึงประมาณสัก หนึ่งสาม หกศูนย์ นะครับ โดยประมาณ ตรงนี้ลักษณะเหมือน butterfly ป่ะ เออ ดังนั้นมันเป็น pattern ในการไปต่อนะ ถ้าเกิดเราดูตรงโซนประมาณนี้นะครับ มันก็มีการทำลักษณะเหมือน harmonic นั่นเองนะครับ ถ้าลงสุดปุ๊บเบรกขึ้นได้มันก็ปั๊มขึ้นต่อได้แหละ แต่ว่าจะไปต่อได้ขนาดไหนนี่ก็ แล้วแต่ดวงแต่บุญแต่กรรมแล้วนะครับ ตอนนี้เราดูเนี่ยลักษณะอันนี้แม่ง harmonic ชัดๆเลย นะครับ ก็ มองว่าจิ้มลงมาก่อนนะครับ จิ้มลงมา แล้วถ้าลงมาจนสุดแล้วทะลุลงไปนะครับทำลาย pattern ก็ลงต่อยาวๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำลาย pattern แล้ว breakout ออกจากแนวต้านด้านบนเส้นนี้ได้นะครับ ก็พุ่งกลับขึ้นใหม่ นะครับลุ้นไปต่อสำหรับ Maker นะ ตอนนี้ผมมองลงนะ Time Frame Day นะครับ บอกว่าอะไร บอกว่า แดง แดง lower low เห็นไหม ตรงนี้เปิดขึ้นมา reject กลับลงมาก็ยังแดงอยู่นะครับ ดังนั้นคิดว่ายังไงเดี๋ยวคงย่อลงมานะครับ อาจจะยังค่อนข้างเหนียวอยู่เพราะว่าเป็นเหรียญที่คนเปิด short ไว้เยอะนะครับ ตลาดก็บอก อ๋อ short เยอะไม่เป็นไร ฉันลากขึ้นไปก่อน นะครับ เดี๋ยวรอให้แบบว่าคนแตกกันหมดแล้ว กูก็เปิด short ต่อนะครับ อันนี้คือสัญญาณปกติของเจ้าวาฬนะครับ อ่ะตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า สำหรับ เอ็ก อาร์ พี นะครับ rejection ตรงนี้ แล้วก็พยายามจะลงมาแล้วนะครับ พยายามจะลงมาแล้ว จุดนี้ ถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่า ยังไม่ได้เกิด bearish ที่ชัดเท่าไหร่ แต่ time frame day กับ time frame week ตอนนี้คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราดู week เนี่ย เอ้ยดู day ก่อนนะครับ day เนี่ย ลาก เอ้ยสี่ชั่วโมงเนี่ยลากลง ลากลง ลากลงนะครับ แนวรับสำคัญสุดท้ายก็น่าจะอยู่ที่กรอบประมาณโซน ห้า ศูนย์ห้าร้อยนะครับ โดยประมาณ เพราะเส้นนี้เป็นเส้นแนวรับขาขึ้นเนาะ อยู่ที่โซนห้าศูนย์ห้าร้อย ถ้าหลุดตรงนี้ไปคือไหลยาว นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดอาจจะมีฟลุกไปต่อได้นะครับ เรามาดูเส้นกดตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือเส้นกดเนี่ย ถ้า breakout หนีห้าหมื่นสองได้ ก็หนีขึ้นไปข้างบนใหม่นะครับ แต่ถ้าหนีไม่ได้ก็เตรียมมุดแล้ว นะครับ ภาพรวมตอนนี้อ่ะยก low ยก low นะครับ ยก low ขึ้นไปอยู่นะครับ ดูจาก อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับ แนวรับขาขึ้นเนี่ย ยังลงได้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อแตะทดสอบแล้วค่อยไปต่อนะครับ ต่อมานะครับ เอ เอ็ม บี Ambrose นะครับ Ambrose นี่เหมือนเตรียมรอให้ short เลย สัญญาณ Time Frame Day นะครับ คือมันขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า เราดูตรงนี้กัน เนี่ยเหมือนจะกดกลับลงมาข้างใต้ ต้องดูว่าปิดแท่งเหนือได้ไหมนะครับ แต่ Time Frame Day อาร์ เอส ไอ นี้ติด Overbought ไปแล้วนะครับ ยังเขียวอยู่ก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังดูแบบ ไม่รู้จะลงมา retest ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้า retest ไม่หลุดอาจจะได้ไปต่อเนาะ แต่ถ้า retest แล้วหลุดก็ จบกันนะครับสำหรับแอมโบลอสก็เตรียม short แม่งลงมาเลย ถ้าเกิดหลุดนะ แต่ถ้ายังไม่หลุดมันก็ น่าจะย่อลงมา retest นะครับพักหนึ่งสองห้าหกถ้าไม่หลุดหรือว่าประมาณ อ่าแถวๆนี้ถ้าเกิดลงมาถึงแบบพันสองหลุดพันสองไปนี่คือไหลยาวแน่นอน เนาะ เออ อ่ะมาที่เลบ้างนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ขึ้นทีไรก็โดน short หายทุกทีนะครับ short หายคือ short ปุ๊บกลับบ้านเดิมอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ มาดูอดีตกันนะครับให้ดูอดีต ดูดิขึ้นไส้ปุ๊บลงนี่นะครับ ตรงนี้ขึ้นไส้อ่ะลงที่เดิมเห็นปะ อ่ะตรงนี้ขึ้นไปสูงมากนะครับสุดท้ายเป็นไง ลงมาที่เดิม ดังนั้นรอบนี้เราไม่รู้มันจะไปได้ไหมหรือจะเป็นสัญญาณกลับตัวต่อไปหรือเปล่านะครับแต่ว่า สัญญาณ short เริ่มมาแล้วเห็นไหมกระตุกปื๊ดทีเดียว สองพันหนึ่ง นะครับแนวรับอยู่ตรงนี้นะ สองพันยี่สิบห้า นะครับระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับเอามาดูที่เบรกบ้างนะครับ เบรกช่วงหลังแปลกใจว่า โดน short ไม่ลงนะครับแล้วปัจจุบันตอนนี้มีการขึ้นไปปิดแท่งนะครับ ปิดแท่ง เราจะเห็นว่า high เดิมมันอยู่ที่บริเวณแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับตอนนี้พยายามที่จะขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วเส้นกดขาลงเนี่ย เส้นกดขาลงเส้นนี้ กำลังลุ้นที่จะปิดเบรกออกมานะครับ คือถ้ามันปิดเบรกออกมาได้ก็จะเป็นการหนีออกจากกรอบขาลงโดยสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับเบรกนะ ดังนั้นลุ้นให้ยืนปิดขึ้นมาเหนือแนวต้านเส้นนี้ให้ได้นะครับเพื่อไปต่อเนาะ เออ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเปิดแท่งกลับตัวลงมาแล้วเช่นกันนะครับก็ ยังไงก็ดูกันดีๆแล้วกันอาจจะย่อลงมาใหม่อีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ เบรกยังมีแนวรับอยู่ที่โซนประมาณแถวๆ พันสามร้อย ได้อยู่นะ หนึ่งพันสามร้อย พันสองร้อยห้าสิบ นะครับถ้าลงมานะ ถ้าไม่หลุดก็ยังลุ้นไปต่อนะครับแต่ถ้าหลุดก็ เนี่ยตรงเนี้ยโซนแนวรับเนี่ย พันสามร้อย เนี่ยนะครับ มาที่ กาล่าบ้างนะครับวันนี้เห็นบินขึ้นมา เปิดแท่งกลับตัวมาอีกแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะไปได้ขนาดไหนนะสำหรับกาล่านะเขาบอกว่า มันก็มีการอัปเกรดอะไรขึ้นมาแต่ว่า community มันดูเหลวแหลกยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ลุ้นนะครับวนกลับตัวขึ้นมานะครับ ถ้าเบรก พันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย เป็นสัญญาณการทำ rounding bottom แล้วก็หนีขึ้นไปนะครับแต่ถ้ายังขึ้นมาแล้วยืนไม่ไหวนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่ามี pivot แนวรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็โซนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ดูมีลุ้นที่จะไปต่อแต่ว่า เหมือนจะ ต้องยืนนะครับบน โซน หนึ่งพันหกร้อย ให้ไหวนะครับถ้ายืน หนึ่งพันหกร้อย ไหว ก็มีลุ้นที่จะได้ไปต่อแล้วกันนะครับประมาณนี้ เนี่ย เบรกขึ้นมานะครับทะลุแนวต้านปุ๊บถ้าหลุดกลับลงมาเนี่ยเราก็ มารอรับนะครับที่โซนประมาณแถวๆโซนนี้นะหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะครับถ้ากลับหลุดตรงนี้ปุ๊บลงมานี่เลย นะ สุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับ ยกให้กับเจ้ามาติกนั่นเองนะครับ เอ๊ะ กาลามาติกนะครับ ขึ้น จาก ห้าพัน เนาะ เออ ตอนนี้มา ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ อันนี้ถ้าใครบอกว่าผมไม่ให้เข้านี่ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เตือนแล้วว่า เฮ้ย เข้าเถอะ ถูกมากแล้ว ศูนย์จุดห้า นะครับ เออ แล้วรอบนี้มันวิ่งเข้าไปเท่าไหร่ วิ่งไป หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ ตอนนี้กลับลงมา ศูนย์จุดห้า แทบจะโลเดิมอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นจุดที่ น่าสนใจในการเริ่มเก็บของนะครับ ที่เคยบอกไว้นะครับ ก็ ถ้าลุ้นตอนนี้นะ ดูสัญญาณขาลงนะ เบรกออกมาแล้วนะ ใน time frame week นะ ตามที่เคยบอกนะครับ time frame week break break ปุ๊บ ขึ้นเลย หนึ่ง สอง ขึ้นมานะครับ ทีนี้ เรามาดูก่อน ตรงนี้คือ high เดิมนะ จะเห็นว่าตรงนี้คือ high เดิมนะครับ อยู่ที่ ห้าหกแปดศูนย์ แล้วก็อีก high หนึ่งจะอยู่ที่ ห้าเก้าห้าสี่ นะครับ ก็คือขึ้นมาตามแนวต้านเลย คิดว่าเดี๋ยวตรงเนี้ย ห้าเก้าห้าสี่ น่าจะมีโอกาสที่จะ reach target นะครับ pivot แนวต้านอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดสิบห้า ถึง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับ ก็เราดู high เดิมตรงนี้แล้วกัน สอง จุดนะครับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม นะครับ น่าจะเป็น potential target เร็วๆนี้ นะครับ ถ้า btc ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ลงไปไกลนะครับ ก็ น่าจะมีลุ้นไปต่อแล้วกันนะครับ ก็วันนี้โอเค หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ